สวัสดีค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าได้มาแล้วกระแสที่แรงมากๆสเตมเซลล์จาก Te Emzelle ค่ะ แต่ที่ทำให้ไมค์ตัดสินใจซื้อเลยจริงๆอะค่ะ เพราะว่าเพื่อนไมค์เนี่ยแต่ก่อนคือผิวหน้าหมองคล้ำไม่กระจ่างใส แต่ณปัจจุบันผิวหน้านางแบบ bright aura มาก แล้วคือเปลี่ยนขนาดเนี้ย เราจะแบบพลาดได้ยังไงอะเราก็เลยต้องสอยมาลองเลย และตัวไม้นะคะได้ลองใช้เอง 3 วันแล้ว รู้สึกเลยว่าเนื้อเขาเนี่ยเบาบางสบายผิวไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เดี๋ยวไม้มาลองเนื้อให้ดูนะคะ สามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นเลย ตอนนี้ถ้าทาตอนเช้าเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าหน้าจะไหลเยิ้มอย่างที่บอกว่าเนื้อเขาแบบเบาบางสบายผิวมาก และยังซึมไวมากด้วยทุกคนดูสิ และที่ชอบเลยนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยตอนไม้ทาไม้โบกไปเลยค่ะทุกคน พอตื่นมารู้เรื่องเลย ผิวรู้สึกว่ามันเนียนนุ่มขึ้น คือมันแบบ มันดูละเอียดขึ้นอะแล้วก็สว่างออร่าไบขึ้นทั้งที่ไม้นอนน้อยด้วยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีสารสกัดหลักเด่นๆเลยคือสเต็มเซลล์จากข้าวค่ะ แล้วก็มีสารสกัดอื่นๆอีก เช่นไฮยาแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยที่ดีกับผิวเรามากจริงๆ ขวดนี้นะคะ 100 ml ราคาปกติ 2,590 บาท แต่ว่าตอนนี้ค่ะเขามีโปรโมชั่นคุ้มมากเหลือ 1,990 บาท ถ้าใครไม่ซื้อบอกเลยว่าพลาดมาก ให้ผลลัพธ์ที่ดีขนาดนี้ บอกเลยค่ะว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมไปซื้อตุนกันนะคะ